ปั๊บนี่เอาเพ สรุปมันจะเป็นการ buff หรือการ nerf หุยได้ ขึ้น มา กระทะโดนอยู่ เอาให้ตาย กระชากจะไปไหน
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเตอร์สะดวกปลอดภัย 100%อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมดิชัดคนเดิมกับรายการ Just for Wonder Woman นะครับผม โอเคนะฮะ วันนี้นะครับผมก็มีคำขอหลายคำขอมากเลยนะ พี่ Wonder ปรับมาใหม่เรียวมาปรับมาใหม่นะครับผม วันนี้ขอเป็นคิว Wonder Woman ก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมาเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ผมรู้สึกว่า Wonder เนี่ยเก่งขึ้นพอสมควรนะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Wonder ล่มมิงเดอร์นะครับผม เพราะว่าฝั่งเราเป็น อุ้ยโดนปวนเป็นเอเลนดอร์ป่านะท่านผู้ชม แล้วก็รู้สึกว่าจะหยิบ fighter มาเลนข้างทั้งสองเลนเลยฮะ เป็นแผน2 fighter แล้วก็มีแพนด้าอยู่กับเราฮะ เราต้องเลี้ยงแพนด้าสินะ เลี้ยงหมีนะฮะ <laughs> โอเค แพนด้าแผ่นนี้ก็ buff มานะ มังก้าอยู่ในนี้จ๊บปั๊บ แพนด้า ฝากโอ้โหแรงแรงแรงโอ้โหโอ้โหโอ้โหแพนด้าแรงจัด แต่จะตายแล้วครับ โอ้โหไม่มีอะไรมา <laughs> ไม่มีอะไรกันให้เลย skill 2ยังไม่มา โอเคมาแล้วฮะ มานี่กระชากคอเสื้อ เสียบดากระบะคำ เสียบดากจะตาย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 แล้วจะตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย แล้วแพนด้าเราไปโดนอะไรมาวะเนี่ยไปกันต่อเลยครับผมโอ้โหเอเลดอร์โดนเล่นแล้วฮะ ใครดูมาถึงตัวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำเนเด้อนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มานี่จะโอ้โห โอ้โหเยอะนี่ว่าโอ้โหแล้วป่าก็อยู่ด้วย เออฮือ Holy shit man โคตรพลาดอย่างพลาดเลยฮะนึกว่าคาเวดี้เขาอยู่คนเดียวอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหนี่แหละเป็นข้อเสียของวันเดอร์นะฮะถ้าตัวที่เราดึงแบบว่าเลือดเยอะกว่าครึ่งหลอดเนี่ยนะฮะตัวเราจะลอยเข้าไปนะครับผม <laughs> เฮ้ยโคตรพลาดเลยเมื่อกี้ผมนึกว่าเขาอยู่คนเดียว sorry จริงๆ โอเคฮะมาช่วยหมีกัน หมีผมมาแล้วครับ หมีโดนลุมแล้วครับ ดึก อุ้ยติด creep ไอ้บ้าเอ้ย แย่แล้วโอ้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 เจ็บหลายเจ็บหลายอย่าเฮ็ดแม่อย่าเฮ็ดแม่พอแล้ว โอ้โห อุตส่าห์มีโล่นี่กันกระสุนไม่ได้เลยเหรอฮะ มีโล่ไว้เพื่ออะไรในวันเดอร์ฮะ มันจะโอ้ย ไม่ได้ถอยไม่ได้แล้วฮะโอ้โห อุตส่าห์เล็งใส่มากังก้าเชือกไปโดนคาเฟนี่อีกแล้วผมเล็งใส่มากังก้านะเมื่อกี้นึกว่าจะโดนมังก้าโดนมังก้านี่ลากเขาป้อมได้เลยนะฮะ โอ้โหว่าจะเล่นช็อตแบบว่าเอาเพหน่อย2ตัวแล้วครับผมท่านผู้ชม <laughs> มันจะ work จริงหรือเปล่าเนี่ยแพนด้าถอยมา ปุ๊บอุ้ยไม่โดน อัตติอยู่โดนเสียบอุ้ยได้ต่อได้ต่อ ลุย มังก้ามาไม่ต้องกลัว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 ป่าเราอยู่ป่าเราอยู่ป่าเราอยู่ ไม่ได้ <laughs> ว่าจะยืนลากโอ้ได้อยู่ฮะเพื่อนได้อยู่โอเค ว่าจะลากออกมาอยู่แต่โอ้โหพิษโดนพิษกัดก่อนบางชิบหายเลยฮะท่านผู้ชม วันเดอร์ก็เป็น fighter นะท่านผู้ชมเป็น fighter ที่ต้องการของอุ้ยในระดับหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองถึกนะฮะในช่วงต้นเกมมันค่อนข้างบางนะท่านผู้ชม <laughs> โอเคแล้ววันนี้ผมไม่ได้ใส่ rune tank มาด้วยไงผมจะเอา damage นิดนึงด้วยนะฮะแพนด้าสวยนะนั่นน่ะ อุ้ยได้ ปั๊บนี่เอาเพสอดเซียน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  เอาแล้วโอ้ยคิวเลนมา ฮึบเฮ้ยอุ้ยได้อยู่นะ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 ดูดเลือดไปฮะดูด
Athena guides my hand.
เมื่อกี้รู้สึกว่าหมีเราจะยืนดูผมตายนะ <laughs> ยืนดูผมตาย คืออุ้ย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  เยอะเยอะ ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยเร็วเร็วเร็ว โอเค อย่างนั้นทีเดียวอุ้ยตายทีเดียว จิตโอ้โห ไอ้ที่ก็โถมจ้า ทูเรียนค่าได้อยู่ฮะ โอเคตัวมันก็ยังเป็นตัวที่แบบว่าเล่นยากอยู่นะท่านผู้ชมสำหรับวันเดอร์นะฮะ นี่ skill หนึ่งไกลขึ้น ถามว่าดีไหมผมว่า จะดีมากถ้าไม่ nerf damage นะเขา nerf damage ลงนะฮะสำหรับ skill หนึ่ง คือมันแทงเบามากเดี๋ยวผมจะ มันก็แค่นั้นก็แค่นั้นบนไหวว่าโอ้โหโดน 3-1 ฮะ <laughs> ลิโป้เราสลายหายไปกับสายลม จึ๊บ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นปะ การแทง creep เนี่ยมันเบาลงเยอะมากเลยนะเมื่อก่อนคือแทง creep ตอนที่เราไม่มีของเนี่ยวันเดอร์แบบไม่มีของเลยนะถ้าแทงโดนรถถังเต็มๆเนี่ยรถถังแบบว่าจะเหลือเลือดแบบกระจึงเดียวเลยฮะแต่นี่คือรถนิดเดียวเองฮะมันเบาลงเยอะมากเลยฮะ skill หนึ่ง โอเค เนี่ยแทง creep เล็กยังไม่ตายเลย <laughs> ไกลขึ้นแต่เบาลงผมว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะสรุปมันจะเป็นการ buff หรือการ nerf หุยได้ ขึ้น มาสวย ซำนันแหละมันมีซำนันวิถีไทยบ้านของเฮา ในสาววันเดอร์ขายกระทะเอามาเล่นเป็น roam นี้ผมบอกเลยว่าอย่าหาทำนะครับผม <laughs> เอาไปยืนเลนดีกว่าเนาะเล่น roam มันเล่นยากพอสมควรนะฮะโอเค ตัด buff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  คิวเลนเฮ้ยไม่ใช่คิวเลนทุเรียนเอาปะทุเรียนมี buff ฟ้าอยู่ โอเคงั้นผมเอานะผมเอานะ ต้องการ cooldown ulti ไวๆครับผม ได้ปะเฮ้ยได้ เอ้า โอ้โหเอ้าไปถอยเลยงั้นอะถอยงั้น <laughs> ผมก็นึกว่าจะเอา โอเคโปเราโดนแล้วลิโป้เราโดนแล้วมาช่วยทันไหมไม่ทัน โอ้โหเยอะเยอะเยอะตัวปัญหาผมว่ามากังกายแหละท่านผู้ชมเราไม่มี damage พอให้ฆ่ามากังกานะฮะ ต้องรอป่ามาแล้วอุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่ได้วะไม่ได้ถอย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 ป่าอยู่หลังป่าอยู่หลัง ป่าเล่นอยู่ป่าเล่นอยู่ ป่าครับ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 ฮึบฮึบ เกือบไปแล้วครับป่า โดนพิษมาก้ากัดก่อนไม่ใช่เรื่องดีฮะเราเป็นวันเดอร์เราไม่ได้ถือขนาดนั้นนะท่านผู้ชมโอเค มังก้าอุ้ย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 กดผิดเลยลนอุ้ยเอ้าเราได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยทันเดอร์เบิร์ด เอาอีกแล้วเหรอฮะ มากลับมาแบบงงๆ อุ้ยระวังระวังระวังจะตายแล้วครับจะตายแล้วครับผมนี่ครับจะตาย อ๋อยังไม่หยุดอะยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หย่อนแล้วมานี่ <laughs> กระชากคอเสื้อ ได้ต่อนะได้ต่อนะทาร่ายังไงล่ะทาร่าไม่กลัวไม่กลัวบอกเลยบอกเลยตัวอื่นไม่เอาแต่ทาร่าผมไม่กลัว สวยเรียบร้อยครับผมเฮ้ยก็ได้อยู่นะคอมเนี้ย แพนด้าถอยมาก่อนปะ โอเคฮะออกบุลามาดีกว่าผมว่า เอามาเจาะอันนี้เนาะเจาะมังก้ากับว้าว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 ไม่เข้า ไม่ต้องบินหรอกเพื่อนบอกเลยว่าขนของนายนี่ไม่สามารถแทงผิวหนังที่แข็งแกร่งของดิฉันได้ <laughs> ตีตัดบัฟ ตัดบัฟที่สวยงามเอเลนดอยเพิ่งเล่นนะเฮ้ยตายปะนั่น เอเลนดอยเอเลนเอเลนเอเลนกลับมา กลับมา กลับมาโดนไล่แล้วครับโดนไล่แล้วครับ ฮึบ ข้ามกำแพงได้ด้วยนะลืมบอก skill หนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนนี่ข้ามไม่ได้นะฮะ สวยอีกรอบ มันต้องจังสั้นไปซอยมูก่อนหมีถือไกล หมีถือไกล <laughs> ตายหมี คือได้เหรอฮะ ต้องโอ้ไม่ได้ไม่ได้เยอะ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 ถอยไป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 ข้ามกำแพงอย่างสวยงาม ปิโป้มาแล้วฮะไม่รู้ว่าได้ปะ เดี๋ยวนะ ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ulti บลาลจะ fight แต่ละทีนี่ต้องคำนวณเรื่อง ulti ด้วยนะฮะเข้าไปโดดๆเดๆไม่มี ulti นี่ทำจังหวะให้เพื่อนไม่ได้นะสำหรับการเล่น roam นะ <laughs> โอเคอุ้ย บอกเลยว่า ulti เราโคตรดีแต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือโคตรนานฮะมันนานเกิน อุ้ยคิวเลนคิวเลน กระชากอุ้ยโดนว่ะ กระทะโดนอยู่เอาให้ตาย กระชากจะไปไหน <laughs> กระชากคอเสื้อโอ้โห โอเค ulti มาพอดีฮะ ซาต้าจะบินหรือเปล่าซาต้าจะบินหรือเปล่า บินมานี่ผมบอกเลยว่า ulti ยัดหน้าโล save my life ฟิลิปโปเข้า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตายสี่แล้วฮะผลตรงข้าม ตรงข้ามตายสี่ไปแล้ว ยังไงล่ะครับโอ้โหโดดข้ามหัว ไฟ ดึงไม่โดน ดึงไม่โดนซะงั้นโดนตอนซาต้าบิน ไม่ได้ปะเดี๋ยว มันเกิดหมดแล้วนะถอยดีกว่า ไปท่านผู้ชม เอาแล้ว วัด แล้ว เอาแพนด้า ทำไมแพนด้าเข้าไปอยู่ตรง <laughs> เฮ้ย
My strength
เฮ้ยไม่นะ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 ไม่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 เออตายอยู่เออโดน
knows no bounds.
Thunderburst ครับผม สวยสวยต้องเกซี่อุ้ยมาอีกแล้ว พ่อใหญ่มาขั้นขา บอกเลยว่าเป็นโรมมิ่งก็เก่งได้ โรมมิ่งก็เก่งได้ จะเล่นต้องไปหัดดึงแม่นๆนะฮะสำหรับการเล่นวันเดอร์ <laughs> จริงๆ skill มันใช้ง่าย skill 1 skill 2ผมว่าใช้ง่ายนะ โอเค จบแล้วฮะบ๊ายบายเรียบร้อย ace ไอที่ใช้ยากสุดก็น่าจะเป็น skill 2นี่แหละนะฮะถ้าแบบว่าใน fight ใหญ่ๆมันพลาดง่ายนะครับผมสำหรับ skill 2นะฮะคือในบางช็อตที่เราจะดึงตัวที่เลือดน้อยแต่เชือกเรามันดันไปเกี่ยวตัวที่เลือดเยอะเนี่ยตัวเราก็กระเด้งเข้าไปแทนนะครับผมตรงนี้ก็อาจทำให้ตายเองได้ง่ายๆนะครับผมตรงนี้ก็เป็นข้อเสียของวันเดอร์อยู่นะฮะแต่ว่าถ้าดึงตัวเลือดน้อยได้นี่บอกเลยว่าโคตรดี <laughs> เพราะว่ามันดึงไวมากนะครับผมโอเคนะครับผมก็ถ้าใครจะเล่นก็ลองเอาไปฝึกดูนะฮะสำหรับวันเดอร์ในความคิดเห็นของผมถามว่ามันเก่งขึ้นไหมก็พอได้นะฮะพอได้แต่ว่าไม่ได้เวอร์นะไม่ได้ต่างจากเมื่อก่อนมากแต่ว่าก็ดีกว่าเมื่อก่อนนิดหนึ่ง <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมจะเห็นได้ว่าในหลายๆจังหวะมันสามารถใช้ข้ามกำแพงได้ด้วยนะฮะสำหรับ skill หนึ่งตอนที่พุ่งโล่นะท่านผู้ชมพุ่งโล่เนี่ยสามารถใช้ข้ามได้แต่ว่าตอนที่แทงดาบข้ามไม่ได้นะอันนี้ผมเจอมาแล้วนะครับผม <laughs> ตอนพุ่งโล่เนี่ยสามารถข้ามกำแพงบางๆได้อย่างกำแพง L ซ้าย L ขวากำแพงมังกรเล็กเนี้ยนะครับผมแต่กำแพงหนาๆก็ข้ามไม่ได้นะครับอันนี้ต้องทำใจถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะฮะเมื่อก่อนคือ ไม่ข้ามนะ <laughs> ท่านผู้ชมพุ่งโล่จะเสียบดาบจะพุ่งโล่ก็ไม่สามารถข้ามกำแพงได้เลยนะกำแพงบางแค่ไหนก็ข้ามไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมานะจุดนี้นะครับแต่ที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยก็คือ damage skill หนึ่งมันหายไปเยอะมากนี่แหละท่านผู้ชม <laughs> เคลียร์ creep ช้ากว่าเมื่อก่อนมากนะฮะเมื่อก่อนคือแทงดาบใส่ creep เนี่ยบอกเลยว่าแค่ดาบเดียวเนี่ย creep ก็แบบปางตายได้แล้วแต่นี่เห็นป่ะในหลายๆช็อตผมแทงดาบใส่ creep เรียกได้ว่าเบากว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม sub ไลค์แชร์ให้คนหน้าตาบ้านๆแบบผมด้วยนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย